สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่1กันยายนถึง15กันยายน2567นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเราจะเริ่มต้นด้วยไพ่พื้นฐานดวงภาพรวมก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยดวงความรักคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ พลังงานไพ่นะคะ ท่านได้ไพ่7ดาบนะคะ4ถ้วย เด็กถือเหรียญ The Hangman ราชาไม้เท้า ราชินีดาบ6เหรียญ พลังงานไพ่ดีวิล1ดาบ1ไม้ หมายเลข1ติดกัน2ใบเลยนะคะ แล้วก็มีเด็กถือเหรียญด้วย เพราะฉะนั้นภาพของดวงก็บ่งบอกถึงจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอย่างแน่นอนและประสบความสำเร็จด้วยเพราะแถวบนเนี่ยเป็นเกณฑ์อนาคตนะคะเพราะฉะนั้นแถวที่เป็นประเด็นอยู่ก็คือแถวกลางนะคะแถวกลางเนี่ยนะคะก็มองแหละไพ่ center เป็นไพ่7ดาบ ตัวตนของชาวพิจิกมีความรู้สึกอยากเอาชนะ อยากเอาชนะและท่านก็มีความรู้สึกว่าท่านอยู่ตรงเนี้ย ในสภาพแบบเนี้ยที่ยอมมามากพอแล้ว นะคะไพ่ The Hangman ยอมคนนู้นยอมคนนี้เพื่อให้เรื่องราวต่างๆอ่ะมันผ่านไปท่านไม่อยากที่จะไปมีปัญหากับใครอะไรประมาณนี้ แต่ต่อไปเนี้ยตำแหน่งใจเป็นพลังงานไพ่หนึ่งดาบและยิ่งมีหัวนกอินทรี โผล่พ้นที่ปลายดาบเนี่ยแน่นอนแหละท่านต้องการเอาชนะละไม่ต้องการที่จะยอมใครอีกต่อไปคือยอมมานานแล้วแล้วก็ มองว่าการยอมเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ ชีวิตท่านดีขึ้นหรืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นท่านจะลุกขึ้นมาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในการต่อสู้ช่วงชิงในความสำเร็จนั้นนะคะถ้าเป็นเรื่องของการงานก็เหมือนกันนะคะอาจารย์จะแปลเรื่องงานเลยว่า ไพ่พื้นฐานนั่ง อยู่ด้านล่างเนี่ยก็คือไพ่ราชาแล้วก็ตามด้วยไพ่6เหรียญเนี่ย ต้องการความยุติธรรมความถูกต้องความชัดเจนค่ะ ท่านอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะท่านก็ยอมแต่ต่อไปนี้ท่านมองว่าการยอมเนี่ยมันไม่ได้เกิดผลประโยชน์หรือความดีอะไรเกิดขึ้น ในสิ่งที่ท่านยอมให้คนนั้นคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นท่านจึงมีการเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะควีนดาบนะคะราชินีดาบเพราะฉะนั้นท่านจึงจะต่อสู้ช่วงชิงเอาความโดดเด่นนั้นมานะคะที่จริงแล้วท่านทำได้เพราะว่าอะไรท่านมีความรู้ความสามารถนะคะแฮงแมนเนี่ยนอกจากจะมองว่า ไม่ได้ แสดงอำนาจบาดใหญ่หรืออะไรกับใครการยอมคนอื่นที่จริงแล้วท่านมีความสามารถแค่ท่านไม่อยากที่จะ เหมือนมีปัญหาอะไรกับใครเขาอะไรประมาณนั้นแต่ต่อไปนี้ท่านมองเลยว่าไอ้ความคิดแบบนั้นน่ะมันผิดละนะคะอาจารย์จึงมองว่าไพ่ Devil นี่แหละมันจะเป็นตัวผลักดันท่านจริงๆคือ Devil ถ้าเราใช้เป็นประโยชน์อาจารย์มองเห็นไหมไพ่ข้างบนเป็นหนึ่งดาบ เพราะนั้นท่านสามารถโชว์ศักยภาพความดีของท่านความสามารถของท่านให้คนอื่นยอมรับให้คนที่ เหมือนไม่เห็นค่าท่านก็ได้เหมือนเขาคิดว่าเขาเก่งกว่าท่านโน่นนี่นั่นแต่จริงๆแล้วเขาหารู้ไหมว่าท่านน่ะเหนือกว่าเขาแค่ ท่านไม่แสดงออกท่านไม่อยากให้ใครต้องมาลำบากใจหรืออะไรประมาณนั้นแต่ต่อไปนี้ท่านก็จะ มีอะไรก็ จะเปิดละจะเปิดนะคะอาจารย์มองไพ่ใบเนี้ย เห็นไหมฮะเปิดแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ชนะเท่านั้นหนึ่งถ้าผลงานแนวเรื่องงานชนะใจ คู่แข่ง นะคะชนะใจ ผู้หลักผู้ใหญ่ชนะใจหัวหน้าเจ้านายอะไรก็ว่าไปเลยคือชนะเลยชนะใจลูกค้า นะคะขนาดคู่แข่งยังท่านยังชนะได้เพราะว่าอะไร เขายอมรับในความสามารถนะคะลูกค้ายอมรับในสินค้ายอมรับใน ความดีเด่นของผลิตภัณฑ์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะกลายเป็นการสั่งซื้อที่ได้ยอดออเดอร์เข้ามาแบบใหญ่ๆได้ราชาไม้กับ6เหรียญคือการทำพันธสัญญานั่นเองเนี่ยจะเกิดขึ้นแบบนี้นะคะแนวเรื่องงานอาจารย์มองแบบนี้ อีกบางท่านก็อาจจะแปลอีกในรูปแบบหนึ่งว่า ย้ายงานก็ได้นะคะเพราะว่าอยู่ที่เดิมอาจจะมองว่าเราทุ่มเทแล้วแต่มันไม่ได้ดังที่เราคิด เราทำเต็มที่แล้ว เฮ้ยแต่เหมือนปิดทองหลังพระเหมือนคนมาชุบมือเปิบและแย่งชิงความดีความชอบทั้งที่นั่นมันเป็นของท่านน่ะท่านจะมีความรู้สึกว่าก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้ต่อไปแล้วในเมื่อ เราทำแล้วคนไม่เห็นค่าท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงและอาจจะมีที่ใหม่เข้ามาเสนอ นะคะโอกาสมีคนชักชวนเนี่ยท่านก็ตัดสินใจไปและก็ถือว่าไปได้ดีด้วยนะคะถ้าให้อาจารย์มองอีกกรณีหนึ่งเพราะเป็นดวงภาพรวม นะคะในเรื่องของการงานนะคะการเงินก็เหมือนกัน ถ้าใครก็ตามติดหนี้ติดสินท่านอยู่เหมือนได้รับกรรมนะเหมือนเขาต้องชดใช้เหมือนเขาต้องรู้ว่า เขาทรยศเขาคดโกงเนี่ย ไม่ทำให้ชีวิตเขาเจริญ เขาต้องพยายามที่จะมาขอผ่อนผันชำระหนี้ให้ท่านนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มองเห็น ใครที่ทุจริตใครทำไม่ดีกับท่านนี่แพ้ภัยโดน ลงโทษคือชีวิตเขาจะไม่มีความสุขนะคะ เขาจะเป็นบาปทางใจในที่สุดเขาก็ต้องกระเสือกกระสนที่จะ มาขอโทษท่านแล้วก็ มาที่จะทำให้ทุกอย่างแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งความรักค่ะความรักเนี่ยอาจารย์มองเลยว่าท่านทุ่มเทกับคนนี้มามาก นะทำทุกอย่างเพื่อเขายอมทุกอย่างเพื่อเขา เขาอ่ะก็ยังเหมือน เขาเรียกว่าอะไรไม่เห็นค่าเพชรในมือแท้ๆก็ยังไม่เห็น ไปเห็นอะไรเขาเรียกว่าไก่ได้พลอยเนาะไปเห็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันคิดว่าดีอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สนใจท่านเหมือนปล่อยเพิกเฉยนะคะแต่ต่อไปเนี้ยท่านก็จะไม่อยู่ในแบบที่ไม่มีค่าแบบนี้แล้วไงท่านก็จะปรับติวัฒน์เปลี่ยนแปลงตัวท่านเองโดยที่ ไม่ใส่ใจเขาคนนั้นอีกต่อไป นะแล้วท่านทำได้ใช่ไหมท่านจะมีความสุขและมีความมั่นใจแล้วพอท่านทำอย่างนี้ได้พลังงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จความสักเซสในเรื่องของการงานการเงินความโดดเด่นโอ้โหศักยภาพของท่านนี่ แบบเลิศขึ้นมาทันทีเลยนะคะแล้วคนรักคนนี้ก็อาจจะเหมือนกับ เห็นคุณค่าของท่านขึ้นมาจากที่เขาเห็นว่าท่านยอมเขาแบบเหมือนคิดว่าท่านไม่มีทางไปไม่มีช้อยไม่มีตัวเลือกโน่นนี่นั่นเขาคิดผิดค่ะ เขาหารู้ไหมท่านทำทุกอย่างเพื่อคนคนนี้เพราะท่านรัก แต่เขากลับไม่เห็นค่าในความจงรักภักดี ในความดีในความซื่อสัตย์ นะฮะอันนี้เขาเรียกว่ามิเห็นโลงไม่หลั่งน้ำตาเมื่อท่านจะไปทีนี้แหละเขาจะอยู่ไม่ได้ เขาจะไม่อยากเสียท่านไป นี่คือความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงตัวท่านในครั้งนี้นั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาต่อด้วยดวงความรักขอเริ่มต้นที่คนมีคู่ก่อนนะคะ ความรักคนมีคู่นะคะอาจารย์ขอพลังงานฝ่ายชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกก่อนนะคะ ชาวพิจิกได้ไพ่10ถ้วยได้ไพ่ Strength Judgment พระสังฆราช อัศวินไม้นะคะแต่ในภาพอาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ แต่สามารถแปลตาม action ของไพ่ได้นะคะ ชาวพิจิกนะคะอาจารย์มอง10ถ้วยขึ้นมานี่เป็นไพ่ Family ครอบครัวเป็นไพ่ความรักที่อบอุ่นขึ้นมานะคะ อาจารย์มองว่าความเข้มแข็งความมีสติ ของท่านเนี่ย นะความรักตัวเองความสามารถ ทำให้ท่านมีเสน่ห์ เป็นที่รักที่หมายปองของคนคนนี้ จากที่เขาอาจจะหลงผิดไม่เห็นคุณค่าของท่านนะ แต่แล้วเขาจะเปลี่ยนใจเขาจะรู้แล้วว่าเขาจะเสียเพชรเม็ดงามเม็ดนี้ไปเขาก็จะไม่ยอมนะเพราะนั้นเขาก็จะขอโทษขอปรับความเข้าใจเนี่ยไพ่ขึ้นแบบนั้นเลยนะคะไพ่พระสังฆราชนี่แหละ คือความดีงามของท่านนะคะคนคนนี้ได้รู้สึกแล้วได้สำนึกแล้วนะคะอัศวินไม้เขาจึงไม่สามารถที่จะปล่อยให้ท่านไปจากเขาได้ นะคะเขาก็จะแบบทำทุกวิถีทางเพื่อท่านจะ อยู่กับเขา อยู่เคียงข้างเขาอะไรประมาณนี้ซึ่ง แน่นอนค่ะไพ่แบบนี้ท่านกับเขาก็น่าจะลงเอยการประกาศเปิดตัวกันนะคะ นี่คือที่ไพ่อ่านออกมาดูเขาบ้างนะคะคนคนนั้น เนี่ยค่ะ การกอบกู้หรือการ โอบกอดการทนุถนอมการ บำรุงจนกระทั่งเมล็ดพืชเนี่ยมันแตกรากแตกยอดแตกใบขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนความรักของท่านแหละมันได้ปุ๋ยได้ความรักได้ความชุ่มชื้นจาก คนคนนี้นะคะที่เขาจะทุ่มเทให้เนี่ย มันก็จะเกิดความรักที่มีความสุขมากๆนั่นเองนะคะเนี่ยค่ะไพ่แปดไม้มันคือพลังงานของการเติบโตพลังงานแสงสีรุ้งที่สวยงามชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝนนะคะคนคนนี้จะทำให้ท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่า มีความสำคัญมีความสุขสำหรับคนนี้เสมออะไรประมาณนี้เลยนะคะเขาทุ่มเท เพื่อท่านเขาจะไม่ให้ท่านต้องเหงาต้องโดดเดี่ยวนะคะเขาเห็นไหมคะว่ายังเป็นด้ายแดงมีรูปหัวใจอยู่นะคะเขายังผูกด้ายแดงผูกความรักกับท่านอยู่ สายใยรักยังไม่ขาด สะบั้นลงไปหรอกค่ะเขาต่อสายใยรักและทนุถนอมเป็นการ balance การเติมเต็มนะจากมือหนึ่งสู่อีกมือหนึ่งเป็นการแบบเหมือนให้ความรักที่แบบ อบอุ่นกับท่านมากๆให้การดูแลให้การ support รวมเป็นหนึ่งเดียวค่ะสองถ้วยใบนี้เห็นไหมคะมือประสานมือนะคะ เกี่ยวกับวัดรัด เหมือนเป็นสิ่งที่แบบ ไม่ยอม ที่จะปลดปล่อยให้คุณไปจากเขาหรอก เขาขอร่วมแรงร่วมใจประสานใจนะเป็นหนึ่งเดียวกับท่านนั่นเองนะคะแล้วยังไงอีก The Star แม้กระทั่งจักรวาลบนฟากฟ้าก็รับรู้ความรู้สึกความผูกพันที่ยิ่งใหญ่นะ ความถูกต้องความชัดเจนในเรื่องของความรักมันช่างมีค่าเสียเหลือเกินนะคะความรักของพวกท่านยังเป็นความรักที่บริสุทธิ์แล้วเป็นความรักที่ต่างคนต่างทุ่มเทให้กันมันจึงเกิดผลแบบ จักรวาลรับรู้คนในสังคมรับรู้ความสุขความเต็มอิ่มในความรัก นี่คือพลังงานรักของคนมีคู่นะคะอาจารย์ขอไพ่คำแนะนำค่ะ ไพ่จะบอกว่ายังไงขอพลังงานไพ่3ใบค่ะ ไพ่บอกว่าอะไรก็ตามที่มันอาจจะเคยมีบาดแผลทางใจมีความเจ็บปวดอะไรก็ตามนะ มันกำลังถูก ปัดสิ่งไม่ดีออกไปแล้วนะคะถูกแก้ไขการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ต่อไปเนี้ยท่านจะมีความสุขมากๆไพ่9เหรียญสุขบนกองเงินกองทองสุขบนความรักที่เขาจะเปย์ที่เขาจะทุ่มเททุกอย่างให้กับท่าน ท่านตัดสินใจแล้วที่ให้อภัยกันและเริ่มต้นกันใหม่นะคะไพ่บอกว่าท่านทำถูกนะคนเราผิดพลาดเขาสำนึกผิดก็ให้อภัยเขาแล้วเริ่มต้นใหม่ท่านก็จะมีความสุขกันอีกครั้งนั่นเองนะคะโอเคเรามาต่อด้วยความรักคนโสดนะคะ ภาพคนยิงธนูนะคะหนึ่งธนูหนึ่ง ลูกธนูนะคะเป็นการที่จะเล็งเป้า นะคะแล้วก็สี่ถ้วยอาจารย์มองว่าคนโสดเนี่ยจะมีเป้าหมายเนี่ยนะคะราชินีดาบที่งานมากๆเลยมีงานใหญ่อาจจะเป็นงานที่ติดต่อคอนแทค กับชาวต่างชาติบริษัทต่างประเทศอะไรประมาณนี้โปรเจกต์ใหญ่ๆที่เป้าหมายคือความสำเร็จเท่านั้นอยู่ นะคะ แต่ถ้าเป็นความรักก็อาจจะแปลว่ามีคนเข้ามาเหมือนกัน นะแต่ท่านเหมือนไม่สนใจอ่ะ ท่านเหมือนยังมองรู้สึกว่าตัวเองยังสนุกกับการทำมาหากินกับการงานโอ้โหเดอะซันขึ้นมานะฮะ พลังงาน7ดาบ3ถ้วย แล้วก็6ถ้วยนะคะ มีเรื่องราวของความรัก ของคนโสดเนี่ยอาจจะแปลว่าหนึ่งมีรักใหม่เข้ามาและเป็นรักที่เขาพร้อมที่จะ ดูแลท่านอะนะให้ความใส่ใจ ให้การดูแล support นะเนี่ยเข้ามา สุดท้ายแล้วอาจารย์มองว่าคนโสดก็เปิดใจนะตอนแรกเหมือนก็ยังอยู่ได้ด้วยตัวเองแหละอยู่กับงานมีความสุขได้แสดงความสามารถเต็มที่ไม่ต้องห่วงใครไม่ต้องมาแคร์ใคร ไม่ต้องแบบมาคอยที่จะต้องเอาอกเอาใจใครอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วพอเจอคนที่มาเอาใจบ้างล่ะท่านก็จะรู้แล้วว่านี่แหละสิ่งที่ท่านต้องการคือคนเอาอกเอาใจท่านให้เกียรติท่านให้ความสุขให้เวลาสำคัญคือเวลาเลยนะอยากไปเที่ยวไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือคนนี้เข้ามาแบบเจ็ดดาบกำลังเหมือนกับ คอยจ้องมองแล้วก็เข้ามาประชิดตัวท่านแล้วก็กล้าที่จะแสดงความในใจกับท่านในที่สุดแล้วท่านก็ชอบคนที่แบบนี้แหละคือกล้าที่จะบอกรักท่านกล้าที่จะบอกความต้องการน่ะมาพูดกับท่านตรงๆนี่ท่านแบบประทับใจมากนะ3ไม้นะคะ10ไม้เนี่ยมันก็แปลว่าความสุขเนี่ยมันก่อตัวแบบเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่และท่านก็ราชาดาบเป็นการตัดสินใจไพ่สเตรงกับคนนี้มันเหมือนท่านมีความรู้สึกมันคลิกกันมันเหมาะกัน เขากับท่านเหมือนกิ่งทองใบหยกเนี่ยอะไรประมาณนี้ท่านก็มีความรู้สึกว่าคนนี้แหละใช่แหละเราชอบคนเก่งเราชอบคนมีความรู้ความสามารถเราชอบคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกกล้าที่จะ รุกเราไม่ใช่เราเข้าไปรุกเขาอ่ะเขาเข้ามารุกท่านก่อนคุยก่อนเปิดก่อน นี่แหละคนโสดชอบแบบนี้นะคะในที่สุดท่านก็เปิดใจกับคนที่เข้ามาไม่ว่าเขาจะเป็นชาว ราศีสิงห์ก็ได้นะคะหรือชาวธาตุลมตุลกุมมิถุนคนเกิดวันอาทิตย์ก็เป็นไปได้ นะคะหรือคนชาวราศีธนู คน เกิดวัน เสาร์ก็มีนะที่จะ เข้ามาแบบนี้ขอให้ท่านมีความสุขกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ชาวราศีพิจิกคนโสดคนมีคู่มีความสุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ